ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับเนาะแล้วก็เข้าหัวดีที่สุดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวดีๆดึงหัวโหดๆนะครับก็ต้องเป็นคลิปนี้นะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่มีการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือสำหรับการ test ของพี่นะครับ test กับ 3 ระดับเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าระดับแรกนะครับเนาะเป็นระดับคนที่แบบว่าดึงหัวไม่เป็นไม่เคยเล่น Free Fire นะครับก็ดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 5 นัดนะครับเนาะและคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับเนาะดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 8 นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 10 นัดนะครับก็แสดงว่าโอกาสติดหัวนะครับเนาะประมาณ 99.9% เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าเด็ดๆแบบได้แบบฟรีๆนะครับไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และเอาตั้งค่าของพี่ไปได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาแจกให้แบบฟรีๆไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะ 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของตั้งค่าวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับมองรอบๆนะครับก็ใส่ที่200นะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองก่อนนะครับทุกคนก็ใส่ไปเลย200นะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับถามว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะอันแรกนะครับก็คือเอาไว้ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงนี่นะครับเนาะสำหรับมองรอบนะครับทุกคนเอาไว้ดึงหัวนะครับเนาะสำหรับอันแรกสำคัญมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือกล้อง red dot นะครับกล้อง red dot นะครับเนาะอยู่ที่141นะครับทุกคนและตั้งค่าของพี่พี่ขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถตั้งค่าได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเข้าหัวแน่นอน 100% นะครับกล้อง red dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะช่วยเราดึงหัวมากๆนะครับถ้าเราตั้งไปนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่ากล้อง red dot นะครับแล้วก็ต่อมา scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ 120 ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับทุกคนก็คือสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 95 เท่านั้นนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามที่ให้ติดหัว 100% นะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะลำกล้อง sniper ให้ตั้งอยู่ที่110นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า AW Barrett นะครับเนาะก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนให้ตั้งอยู่ที่110นะครับเนาะได้เลยประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่เปิดให้ปิดไปเลยนะครับเนาะหรือว่าตั้งเป็น0ไปได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนเปิดนะครับเนาะก็ให้ตั้งเป็นอยู่ที่90นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนเปิดนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นตั้งค่าที่แบบว่าดีที่สุดเด็ดที่สุดแล้วนะครับที่แบบว่ามีมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะพี่ test อย่างดีนะครับเนาะประมาณ2สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าพี่หมกไว้นะครับเนาะเพราะว่าพี่จะมาเปิดทีเดียวนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับก็คืออันแรกใส่เป็นเริ่มต้นอันที่2นะครับก็ให้แสดงเมื่อ scope อันที่3ให้เราเปิดอันที่4ให้เราเปิดที่5ให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่6นะครับเนาะก็ให้เราเปิดอันที่7ให้เราเปิดที่8ให้เราปิดอันที่9ให้เราเปิดนะครับเนาะก็เปิดปิดตามพี่ละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่เปิดปิดตามพี่นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะไม่ใช่ตั้งค่าของพี่นะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับเนาะก็คือสามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับอยากตั้งแบบไหนก็ตั้งได้นะครับเนาะถ้านอกเหนือจากนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าสามารถตั้งได้ตามใจนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะนอกเหนือจากนี้เท่านั้นนะครับเนาะแต่จุดที่พี่ขึ้นให้นะครับเนาะต้องตั้งตามพี่เป๊ะๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะต้องตั้งตามพี่เป๊ะๆเท่านั้นนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าต่อมานะครับก็คือพูดถึงเรื่องนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็คือเรื่องปุ่มนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าหลายคนมองข้ามนะครับ ทุกคนก็คืออันแรกนะครับ ก็ให้เราใส่อยู่ที่ 49 นะครับเนาะอันที่2นะครับก็ให้เราใส่อยู่ที่ 59 นะครับแล้วก็อันที่3นะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่ 69 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถเปิดปิดตามนี้ได้ใส่ตามนี้ได้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับที่พี่ขีดไว้ให้นะครับก็เป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับตามนี้เลยนะครับเนาะตั้งประมาณนี้จะดีที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมามาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับกราฟิกนะครับพี่บอกตามนี้แล้วกันนะครับเนาะก็คือ มือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางๆเล่นได้กระตุกบ้างตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับส่วนมือถือคนไหนแรงๆนะครับตั้งเป็นระดับสูงระดับ max ได้เลยนะครับปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่ากราฟิกนะครับเนาะส่วนเอฟเฟกหรือว่าฟิลเตอร์ให้เป็นทั่วไปหรือว่าปกตินะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาพูดถึงเรื่อง DPI กันบ้างนะครับเนาะก็คือ DPI สำหรับตั้งค่าของพี่นะครับเนาะอยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับเนาะและสำหรับคนที่อยากตั้งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากตั้งนะครับเนาะก็คือตั้งตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ DPI iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับเนาะแล้วก็ DPI Android ตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับทุกคนก็ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งในส่วนของ DPI นะครับทุกคนก็ตั้งแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็คือตั้งได้เลยนะครับเนาะส่วนคนไหนไม่อยากตั้งไม่เป็นไรนะครับเนาะเพราะว่าตั้งค่าของพี่ดีอยู่แล้วนะครับเนาะ DPI นะครับเนาะถ้าตั้งก็จะดีถ้าไม่ตั้งก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารับประกันเล่นได้เล่นดีแน่นอนนะครับเนาะก็ผล test ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับผล test ออกมานะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวนะครับเนาะเกือบ 100% เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถดึงหัวได้ทุกปืนทุกรุ่นนะครับเนาะและ iOS Android สามารถดึงได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีแน่นอน 100% นะครับไม่เชื่อเอาไปตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะและเจอกันตอนเย็นแล้วกันนะครับพี่จะมาแจกโค้ดแน่นอนนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย